จะปีใหม่แล้วมาทำขนมไทยอร่อยๆส่งเป็นของขวัญแทนใจกันดีกว่า เมนูนี้จะทำแจกเป็นของขวัญทำขายหรือทำไปจัดเลี้ยงก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาดูเหมือนเป็นมินิเค้กแต่ว่าจริงๆแล้วเมนูนี้คือข้าวต้มผัดไส้กล้วยราดครีมกะทิอร่อยๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำข้าวเหนียวมา สามร้อยห้าสิบ กรัม ล้างน้ำ สองถึงสาม รอบ หลังล้างใส่น้ำให้ท่วมข้าวเหนียวแล้วแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้เป็นเวลา สอง ชั่วโมง เมื่อครบเวลาเทข้าวเหนียวใส่กระชอนพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวถัดมามาทำการผัดข้าวเหนียวกันนะ วัตถุดิบหลักที่ป้าจะใช้งานก็คือ หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีตัวนี้เลยจ้า เขาคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ พิสูจน์แล้วว่าขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพอันดับหนึ่งการันตีจากผู้ใช้จริงทั่วโลก ก่อนใช้งานให้เขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เปิดฝากล่องแล้วเทหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี สามร้อย กรัมลงไปในกระทะ หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีเนี่ยเขาสามารถใช้ทำได้ทั้งของคาวและของหวานเลยนะจ๊ะ นี่นะ ถ้าใครใช้กล่องขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรเหมือนกับป้าจะบอกว่าเขามีฝาแคปเปิดปิดง่ายใช้งานสะดวกสุดๆ กะทิอร่อยดีถ้าเปิดกล่องใช้งานแล้วสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ถึง ห้า วันเลยนะ ถัดมาใส่น้ำใบเตย หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในกะทิ น้ำใบเตยเนี่ยป้าใช้ใบเตย แปด ใบปั่นกับน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็กรองแล้วก็ตวงมาใช้งานนะจ๊ะ ใส่เกลือ แปด กรัม ใบเตย หก ใบ นำส่วนผสมที่ได้ขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งกะทิเริ่มเดือด น้ำใบเตยใครถ้าสีจืดสามารถหยดสีผสมอาหารสีเขียวเพิ่มลงไปได้นะ เมื่อกะทิเริ่มเดือดประมาณนี้แล้ว นำข้าวเหนียวที่พักทิ้งไว้จนกระทั่งสะเด็ดน้ำดีแล้วใส่ลงไป ผัดข้าวเหนียวด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา ยี่สิบ นาที หลังผัดลองชิมดูนะคะ ตัวข้าวเหนียวเขาจะต้องเกือบสุกนะ เมื่อกัดเข้าไปข้าวเหนียวจะมีความกรุบๆเหลืออยู่นิดหน่อย เมื่อข้าวเหนียวได้ที่แล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ผัดด้วยไฟอ่อนอีก ห้า นาทีเพื่อให้น้ำตาลทรายละลาย จากนั้นปิดเตา เอาใบเตยออก นำถาดขนาด เก้าคูณเก้า นิ้วมาปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ ปูให้สูงขึ้นมาถึงขอบถาดเลยนะจ๊ะ แบ่งข้าวเหนียวที่ผัดไว้มาครึ่งหนึ่งใส่ลงไปในถาด ใช้พายปาดปาดเกลี่ยข้าวเหนียวให้ทั่วถาด นำกล้วยน้ำว้าสามลูกปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นๆวางเรียงลงไป จะใช้เป็นกล้วยสุกหรือกล้วยหามก็ได้แล้วแต่ชอบ ใส่ข้าวเหนียวส่วนที่เหลืออยู่ทั้งหมดลงไปในถาด ปาดเกลี่ยให้ทั่ว มันอาจจะมีกล้วยโผล่ออกมาจากข้าวเหนียวบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะ นำข้าวเหนียวลงนึ่งบนน้ำเดือด แนะนำว่าให้เริ่มต้มน้ำใส่ซึ้งเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนลงมือผัดข้าวเหนียวเลยนะคะ นึ่งข้าวเหนียวบนน้ำเดือด ใช้ไฟแรง นึ่งเป็นเวลา สามสิบ นาที หรือจนกระทั่งข้าวเหนียวสุก เมื่อครบเวลานำถาดออกจากซึ้ง จากนั้นค่ะ จับที่ตัวกระดาษไข ยกข้าวเหนียววางพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งอุ่นหรือเย็นสนิทก่อนตัด ถ้าตัดตอนร้อนๆมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ ตัดยากด้วย รูที่เห็นนั่นไม่ใช่อะไรตกลงไปนะคะ เป็นช่องว่างระหว่างข้าวเหนียวกับกล้วย หลังพักจนเย็นสนิทแล้วจัดการตัดแบ่งข้าวเหนียวออกเป็น สามสิบสอง ชิ้น โดยแนวแรกเนี่ยป้าจะตัดแบ่งแปดก่อน แนวที่สองตัดแบ่งสี่ นำกล่องที่ต้องการใช้งานมา วันนี้ป้าใช้เป็นกล่องเค้กซูชิขนาดหนึ่งชิ้น เดี๋ยวนำข้าวเหนียววางใส่กล่องแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ถัดมามาดูวิธีการทำครีมกะทิกัน เทหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ลงไปในหม้อ หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีเนี่ยเขาคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษเลยนะคะ พิสูจน์ความอร่อยมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ใส่น้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ลงไปในกะทิ แป้งข้าวเจ้า สี่สิบ กรัม คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมด ใส่น้ำตาลทรายลงไป สามสิบหก กรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟอ่อน คนคนคนจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด ยกลงจากเตา คนต่อเป็นระยะระยะจนกระทั่งตัวส่วนผสมหายร้อน นำส่วนผสมที่ได้ใส่ถุงบีบ แล้วเอาไปบีบตกแต่งบนข้าวเหนียวที่เราตัดเตรียมไว้ได้เลยจ้า ถ้าใครไม่มีหัวบีบนะ ก็แค่ตัดปลายถุงบีบ จากนั้นก็บีบบีบบีบลงไปแบบนี้ได้เลยจ้า ง่ายๆ ขนมหนึ่งชิ้น ป้าใช้ครีมกะทิประมาณเจ็ดกรัม ใครบีบหนา ครีมกะทิไม่พอสามารถทำเพิ่มได้ ถ้าใครมีหัวบีบแบบต่างๆ ก็สามารถนำมาบีบครีมกะทิได้นะจ๊ะ สวยดี เมื่อบีบครีมกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถหาอะไรมาตกแต่งเพิ่มเติมด้านบนได้เด้อ อย่างเช่นอันนี้เป็นดอกไม้กินได้ ทองกินได้ ฝอยทอง น้ำตาลแต่งเค้กแบบต่างๆ ป้ายปักน่ารักน่ารัก ของตกแต่งต่างๆ โดยเฉพาะพวกดอกไม้กินได้ แนะนำว่าเมื่อไหร่จะเสิร์ฟค่อยวางนะคะ เพราะว่าถ้าตั้งทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะเหี่ยวไม่สวย เมนูนี้เป็นเมนูขนมไทยที่ป้าเอามาปรับแต่งหน้าตาให้ดูทันสมัยขึ้น แปลกใหม่ขึ้น ลองเอาไปทำตามดูนะคะ รับรองถูกใจผู้รับ ถูกใจคนซื้อแน่นอน เอาละค่ะ ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบข้าวต้มผัดไส้กล้วย หัวกะทิแท้ตราอร่อยดี ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ข้าวเหนียว สิบเจ็ดบาทสิบห้าสตางค์ น้ำใบเตย สี่บาท เกลือ ยี่สิบห้า สตางค์ ใบเตย สองบาท น้ำตาลทราย สามบาทหกสิบสตางค์ กล้วยน้ำว้า เจ็ดบาท รวม ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของครีมกะทิ หัวกะทิแท้ตราอร่อยดี เก้าบาท น้ำ เกลือ หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ น้ำตาลทราย หนึ่งบาทแปดสตางค์ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งบาทยี่สิบแปดสตางค์ รวม สิบสองบาทห้าสิบหกสตางค์ กล่องใส่ขนมป้าตีไป สามสิบสองใบ ยี่สิบบาท เอาต้นทุนในส่วนของตัวข้าวต้มผัด หน้าครีมกะทิ แล้วก็กล่องมารวมกันจะอยู่ที่ แปดสิบเก้าบาทกับหกสตางค์ หนึ่งสูตรตัดแบ่งได้ สามสิบสอง ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ยังไม่รวมค่าของตกแต่งต่างๆด้านบนนะจ๊ะ แล้วก็ยังไม่รวมในส่วนของค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจีปาถะนู่นนี่นั่นด้วยเด้อ เมนูนี้แนะนำว่าให้ทำสดใหม่วันต่อวัน ไม่แนะนำให้ทำเก็บไว้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าทำเก็บไว้เนี่ยตัวข้าวเหนียวเขาอาจจะแข็งขึ้นได้ ถ้าอยากจะทำเก็บไว้จริงๆเนี่ย ก่อนกินอาจจะต้องมีการอุ่นนะ เพื่อให้ตัวข้าวเหนียวเขานิ่มขึ้น เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า